สวัสดีครับพี่น้องนะครับ จากที่เคย ติดค้างไว้นะครับว่าจะมาสอนทำเพลงด้วยโปรแกรม GarageBand นะครับใน iOS นะครับทาง iPhone หรือว่าใน iPad ก็มีนะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับว่า วันนี้เราจะใช้เวลาในการสอนเนี่ยนะครับไม่น่าจะเกินประมาณสักสิบนาทีสิบกว่านาทีประมาณนี้นะครับ ในการทำเพลงด้วย GarageBand เนี่ยจริงๆคนที่ เล่นดนตรีไม่เป็นนะครับ แค่ ตบมือได้นะครับตบมือตามจังหวะเพลงได้หรือว่า อ่านหนังสือออก แค่นี้ผมว่าคุณก็สามารถทำเพลงได้แล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นกีตาร์ได้คุณไม่จำเป็นต้อง ตีกลองได้นะครับแต่ว่างานเพลงที่ทำมาเนี่ยอาอาจจะเป็นในระดับ demo นะครับอาจจะไม่ได้ เสียงอาจจะไม่ได้ชัดในระดับ master เราเพราะว่าเราใช้แค่ ตัวมือถือ iPhone หรือว่า iPad เพียวๆเลยเราไม่ได้มีตัวคอนเดนเซอร์มาใส่เพิ่มเติมหรือเราไม่ได้มีตัว iRig ตัวอะไรที่จะมาอัดกีตาร์จริงนะครับอันนี้เราก็จะเป็นตัว sample ของตัวโปรแกรมมันทั้งนั้นเลยแต่ว่ามันก็ทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเออลองมาดูกันละกันนะครับ อย่างแรกนะครับนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยผมจะทำเพลง ก่อนของ Modern Dog ท่อนหนึ่งละกันเพราะว่าผมไม่มีเพลงที่แต่งเองนะครับแล้วก็ เพลงนี้เนี่ยจริงๆจังหวะทำนองและคอร์ดเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับอย่างคอร์ดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น F A F sharp minor D แล้วก็ E นะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยจะอยู่ในคีย์ A นะครับเราจำว่ามันอยู่ในคีย์ A นะครับแล้วเราก็เห็นคอร์ดมันเนี่ยตรงเนี้ย A ก่อนท้องฟ้าจะสดใสแล้วก็ F sharp เนี่ยอันนี้แค่นี้เราอ่านแค่นี้ออกเนี่ยเราก็สามารถทำได้แล้วอ่าเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกเราลองเข้าไปที่โปรแกรม GarageBand ก่อนนะครับอ่าอย่างที่บอกว่าตัว GarageBand เนี่ยมันมีทั้งใน iPad และใน iPhone แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมอัดเนี่ยผมเลือกที่จะทำในใน iPhone นะครับเพราะว่า เอ่อ ใน iPad ผมไม่มีโปรแกรม Capture หน้าจอนะครับเอ่อ มันอัดไม่ได้นะครับผมก็เลยทำใน iPhone ซึ่งใน iPhone เนี่ยจริงๆเนี่ยฟังก์ชันต่างๆที่มีใน iPad เนี่ยใน iPhone เนี่ยตัว GarageBand เนี่ยมีเหมือนกันทุกอย่างนะครับอุปกรณ์เครื่องมือแบบที่มีใน iPad เนี่ยใน iPhone มีหมดเลยแต่ว่าตัวหน้าตา interface มันเนี่ยตัวหน้าจอมันเล็กกว่ากันนิดหน่อยนะครับมันก็เลยจะทำให้พวกเมนูต่างๆเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่โชว์ในหน้าหน้าจอเลยอาจจะต้องเข้าเมนูไปลึกกว่านะครับแต่ว่ามีเหมือนกันทุกอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต่างกันถ้าคนที่ดูในนี้แล้วไปทำใน iPad เนี่ยอาจจะต้องเอ่อ อาจจะต้องหาตัวเมนูมันต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีเหมือนกันแน่นอนนะครับโอเคเริ่มแรกเลยนะครับเราเข้าไปที่ เข้าไปที่ตัว My Song นะครับอ่าเรากดบวกนะครับ มันจะเป็นการตั้งเพลงใหม่นะครับ อุปกรณ์อย่างแรกเลยที่เราจะใส่กันนะครับ ก็คือตัวกลองนะครับ ผมเข้าไปที่ Smart Drum นะครับ ไอตัวกลองเนี่ยจริง ๆ มันมีเป็นกลองจริงนะครับ ก็คือเป็น drum ตัวนี้เราสามารถตีเป็นเหมือนแบบ เล่นกลองชุดจริงได้เลย แต่อย่างที่บอกว่าไอตัวโปรแกรมเนี่ย สำหรับคนที่เล่นดนตรีไม่เป็นตีกลองไม่เป็นเล่นกีตาร์ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถทำได้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Smart Drum นะครับโอเคผมกดโอเคเข้าไป ผมกดคลิกเข้าไปที่ตัวมันเลยนะครับ มันจะมีอ่าอย่างแรกเลยตัวนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะ อ่าดูนะครับด้านขวาบนนะครับ อย่างแรกเราต้องตั้งค่าเพลงนี้ก่อนนะครับที่ setting นะครับ ด้านขวาบนนะครับ มันจะมีรูปฟันเฟืองพอเรากดเข้าไปนะครับ มันจะมีการตั้งค่าของ track นะครับ ก็คืออาจจะเป็น track volume เป็น track pan ซ้ายขวาเป็น reverb หรือว่า echo level อะไรพวกนี้ ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราเข้าไปคำว่า song นะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ tempo tempo เนี่ยมันก็คือจังหวะของเพลงนะครับ tempo มันคือจังหวะของเพลง ถ้าเกิดว่าอย่างเราเพลงก่อนอย่างเงี้ย ถ้าเราตบมือตามจังหวะเพลงมันเช่น ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่เราตบเนี่ยมันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็คือเป็นจังหวะของเพลงมันนะครับ แค่คุณตบมือตามจังหวะเพลงได้แค่นั้นเนี่ย คุณก็ลองกด tap to set tempo เหมือนตอนที่คุณจังหวะเดียวกับที่คุณตบมือ อย่างสมมุติผมกดไอ้ tap to set tempo เนี่ย set กดไปหนึ่งตอนท้องฟ้าจะสดใส เห็นไหมครับ โปรแกรมจะคำนวณอ่าคำนวณจังหวะนะครับ ให้อัตโนมัติเลยตามจังหวะที่เรากดนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยจังหวะของเพลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ beat จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ โอเค เรารู้จังหวะของเพลง tempo ของเพลงแล้วเราเข้าไปที่กลับไปที่ setting ดูคำว่า key นะครับ key ของเพลงเนี่ยอ่า เพลงนี้อยู่ใน key A เราก็เลือก key A เป็น A major เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นด้วย A minor เป็น A major เราก็โอเค ตามนั้นกดแค่นั้นเอง time signature เพลงนี้เป็นจังหวะ สี่ สี่ ธรรมดานะครับ เนี่ยต้องเลือก time signature อาจจะเลือกเป็นจังหวะ หก แปด เหมือนเพลง If I Ain't Got You หรือว่าเพลงนาฬิกาตายอะไรพวกนี้ได้นะครับ เพลง สาม สี่ อาจจะเป็นเพลงแบบหลอกกันเล่นหรือเปล่าอะไรพวกนี้เนี่ย ซึ่งที่เราทำเพลงเนี่ยเราก็ไอ้ตรงนี้เนี่ย เอ่อมันจริงๆมันก็มีขั้นสูงไปอีกนะครับ อันนี้เราก็โอเค ตามความเข้าใจของเราละกัน โอเค เราตั้งค่าเพลงเสร็จแล้วเรากดอ่ากด done ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูที่หน้าต่างตัว Smart Drum ตัวนี้นะครับ ไอตัวของกลองเนี่ยมันจะมีด้านขวาเนี่ยจะมีรูปกระเดื่อง รูป hi-hat รูป snare รูปปรบมือ รูปฉาบ รูป shaker อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นเสียงของตัว โปรแกรมมันนะครับ เป็นเสียงของกลอง sample มันนะครับ ดูที่ด้านซ้ายบนนะครับ ถ้าเป็นใน iPad เนี่ยรู้สึกว่าตัวไอตัวไอตัว install instrument ตัวเนี้ยมันจะแยกออกมานะครับทำให้ทำงานง่ายกว่าอีก แต่ถ้าเป็นของ iPhone เนี่ยตัวเนี้ยในตรงคำว่า instrument ตัวเนี้ยหรือว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า hip hop drum machine คือกลองที่เราเลือกอยู่ตัวนี้มันเป็นกลองแบบ hip hop drum machine ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีกลองให้เราเลือกหลายเสียงประมาณ หก เสียง ซึ่งกลองที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นกลองตัวขวาสุดขวาล่างสุดเอ่อ Light Rock Kit ซึ่งเสียงของกลองตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างจะคล้ายกลองจริงมากที่สุดอ่ะผมเลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอ่าอย่างเราเอากระเดื่องนะครับไปวาง ถ้าเราวางด้านบนเนี่ยคำว่า loud เนี่ยนะครับก็คือเสียงของกระเดื่องจะดังนะครับ ถ้าวางไว้ข้างล่างเนี่ยคำว่า quiet เนี่ยเสียงของกระเดื่องมันก็จะเบานะครับเนี่ยตรงนี้เสียงกระเดื่องมันจะเบา ถ้าเราเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ จะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านซ้ายคือ simple มันแปลว่าง่าย ด้านขวา complex เนี่ยมันจะเป็นในระดับที่ยากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอากลองเนี่ยกระเดื่องตัวนี้นะครับไปไว้ด้านขวาบนสุด เสียงกลองมันก็จะเป็นค่อนข้างจะใช้โน้ตเยอะ แล้วก็จะเสียงกลองก็จะมีความดังนะครับอ่าอย่างตัวเนี้ยอ่ะผมเอาลองเอาไปไว้ที่ตัว simple คือกลองเพลงนี้เราอยากให้มันง่ายๆนะครับ เห็นไหมพอเราไว้ด้านซ้ายนะครับอ่าตัวกลองเนี่ยจะโน้ตที่ใช้ในเพลงเนี่ยอาจจะน้อยกว่าอ่าไว้ฝั่งขวาที่มันเป็น complex นะครับ เช่นเดียวกันเราก็ snare มาวางนะครับอ่าผมก็เอามาวางอาจจะช่องเดียวกันหรือช่องข้างๆกันก็ได้นะครับอ่าเราก็ใส่ hi-hat ไปอีกนะครับอ่าแล้วลองฟังดู ก่อนท้องฟ้าจะสดอ่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเพลงจริงแล้วอ่าที่เราอยากจะทำใช่ไหมเสร็จแล้วให้เรากดตัวนี้เลยนะครับ กดตัวอัดปุ่มสีแดงเลยนะอ่าตรงนี้มันก็จะอัดให้เราไป ตรงนี้ผมเลือกอัดไว้แค่แปดห้องก่อนนะครับเอ่อจริงๆเราสามารถกดตัวบวกตรงด้านรูปของด้านล่างของฟันเฟืองตัวนี้เพื่อจะเพิ่มจำนวนห้องก็คือความยาวของเพลงเนี่ยอาจจะทำเพลงสักสามนาทีห้านาทีได้เลย ตรงนี้ผมลองทำก่อนสักแปดห้องละกันนะครับโอเคอ่าตอนนี้ก็เราก็ได้กลองมาแล้วนะครับถ้าเป็นแถบสีเขียวก็คือมันจะเป็นเพลงแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราได้จังหวะกลองแล้ว metronome ก็จะไม่จำเป็นแล้ว เราก็คลิก metronome ที่อยู่ด้านด้านบนนะครับข้างๆปุ่มแดงออกก่อนนะครับพอเราเอา metronome ออกนะครับอ่าแล้วเรากดดูด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปบล็อกๆเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นหน้าตาของ track